สวัสดีครับ พี่น้อง มิตรรักไก่ตีนะครับ ของคนปั้นไก่นะครับ วันนี้ก็มาทักทายพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เช่นเคย ให้หายคิดถึงกันนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ได้นึ่งข้าวเป่าไฟเองแล้วนะครับ แต่จะเป็นช่วงทำคลิปหลัง ล้างถ้วยล้างชามนะครับ <laughs> ตามสบายๆนะครับ ตามสไตล์คนปั้นไก่นะครับ เออนะครับ ก็แวะมาทักทายนะครับ แล้วก็แล้วก็นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงคู่นี้แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นคู่มันนะครับ คู่มันนะครับ ของทางภาคอีสานนะครับ และก็เป็นคู่มันนะครับ ทำไมถึงจะเป็นคู่มันนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไก่สองตัวนี้นะครับ ชิงตำแหน่งสองสายพันธุ์นะครับ ระหว่างเชิงเจอกับไก่พม่านะครับ ซึ่งเป็นสองซุ้มดังนะครับ ซุ้มดังของทางภาคอีสานนะครับ ทำการแสดงที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะครับ ราชดำเนินอีสานนะครับ คู่นี้มันแน่นอนนะครับ ระหว่างนะครับเจ้าแวมไพร์นะครับ เจ้าแวมไพร์เป็นไก่เชิงนะครับ จากทางซุ้มของเสียเลาะเกษตรอีสานนะครับ และก็เจอกันกับถูกคู่นะครับเจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับ ของเสียหมิงนะครับ ทอฝันฟาร์มนะครับ คู่นี้นะครับฝั่งซุปเปอร์เล็กนะครับ ก็จะเป็นพม่านะครับเจ้าแวมไพร์จะเป็นเชิงนะครับ ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนะครับทั้งสองซุ้มนะครับ หัวหน้าซุ้มหัวหน้าค่ายนะครับ ไม่ธรรมดาทั้งสองนะครับ ไม่ธรรมดาทั้งสองนะครับ ระดับต้นๆของภูมิภาคเลยนะครับนะครับน่ามองน่าดูนะครับ คู่นี้และคาดว่านะครับ คาดว่าทางคนปั้นไก่นะครับ ก็จะทำหน้าที่แอดมินนะครับ ของกลุ่มเรานะครับ กลุ่มเราที่สร้างสร้างขึ้นนะครับเพื่อให้พี่น้องที่รักในไก่ชนนะครับ หรือว่าไก่ตีนะครับ ได้เข้าไปดูไลฟ์สดกันนะครับ ในภายในกลุ่มของเรานะครับ ชื่อกลุ่มว่า โชว์ซื้อขาย ประมูล ไก่เยีย ไก่พม่า ไก่เชิงไทย ทุกสายพันธุ์นะครับ แล้วก็อีกชื่อกลุ่มชื่อหนึ่งนะครับ สร้างขึ้นใหม่นะครับ สร้างขึ้นให้ใหม่ เพราะว่า พ่อแม่พี่น้องของเราบางท่านก็อาจจะเป็น มือใหม่ ที่เข้าสู่โลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับ ก็ยัง พิมพ์ไม่ถนัด ก็เลยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เป็นแอดมินเองทั้งสองกลุ่มนะครับ ชื่อว่ากลุ่ม คนปั้นไก่นะครับ ชื่อสั้นๆเลยนะครับ คนปั้นไก่ แต่ว่าไม่ใช่คอควายนะครับ จะเป็นคอคนนะครับ คนนะครับคำว่าคนนะครับ คนปั้นไก่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บอกบอกช่องทางเผื่อจะได้ดูไลฟ์สดกันนะครับ ไลฟ์สดแล้วก็ เผื่อพี่น้อง อยากจะถ่ายรูป อัพรูปลง Facebook นะครับ ทั้งอ่าทั้งอ่าชื่อกลุ่มนะครับ กลุ่มพวกนี้จะอยู่ในอ่าระบบของแอปฟ้านะครับ แอปฟ้าคือ Facebook นะครับ อ่า ส่วนใน ไลน์ก็จะแชร์จากแอปฟ้าไปให้ดูใน ไลน์ แล้วก็คุณกดเข้าดู แล้วก็มันก็จะลิงก์มาที่อ่า Facebook นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มใน ไลน์ของเราก็กลุ่ม อันเดียวกันนะครับ ชื่อกลุ่มคนปั้นไก่นะครับ ก็สมาชิกก็ยังไม่เยอะ อ่าจะพูดถึงกลุ่มอ่าโชว์ซื้อขายประมูลไก่เยีย ไก่พม่า ไก่ เชิงไทยทุกสายพันธุ์นะครับ เติบโตไวมากนะครับ ทำมาไม่กี่วันนะครับ จะจะถึงพันนะครับ คือ ทบ แต่ละวันนะครับ อยอดสมาชิกเข้าไปภายในกลุ่มนะครับ ณวันนี้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าท่านแล้วนะครับ วันก่อนหนึ่งร้อย วันวันทำที่แรกหนึ่งร้อยนะครับ วันที่สอง สองร้อยเลยนะครับ วันที่สาม สี่ร้อยนะครับ อันนี้วันที่สี่นะครับ ไปเจ็ดร้อยหรือว่าจะตกที่แปดร้อย พรุ่งนี้สงสัยจะเป็นพันหกอยู่นะครับ <laughs> สำหรับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็จะพูดถึงกลุ่มกลุ่มที่เราสร้างที่ผมคนปั้นไก่แอดมินได้สร้างขึ้นนะครับ ทางแอปฟ้านะครับ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ อ พอนะครับ พอกลุ่มเราโตสักพักนะครับ เกรงว่าจะมีมิจฉาชีพนะครับ ได้เข้ามาฉวยโอกาสตรงนี้นะครับ ความจริงคือการสร้างกลุ่มขึ้นมาคืออยากให้พี่น้องของเราได้มีโอกาสได้นำไก่ตัวที่ดีตัวที่เก่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปไม่ว่าจะเป็นคลิปนะครับ ได้ มาเผยแพร่ให้ กลุ่มคน ที่ชื่นชอบในไก่ชนด้วยกันนะครับ ได้เข้ามาดูอาจจะมีการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ซึ่งนะครับซึ่งซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็มันก็ เป็นปัญหาแหละอยู่แล้วแหละนะครับแทบทุกกลุ่มนะครับ ที่สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ คือ มิจฉาชีพนะครับให้ให้ระวังเรื่องมิจฉาชีพตรงนี้นะครับ ทางผมนะครับ ประวิตร ศิลาศักดิ์นะครับแอดมินเพจกลุ่มเองนะครับ ก็อยากขอแจ้งเตือนนะครับ พี่น้องสมาชิกภายในกลุ่มนะครับก็ให้ระระมัดระวังนะครับเรื่องการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือนะครับ ก็ขอให้ตรวจสอบโปรไฟล์ให้ดีนะครับ เกี่ยวกับ การเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือ มันพูดได้ไหม คำว่าซื้อขาย <laughs> ก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะครับก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการซื้อขายจริงๆมันต้องขออนุญาตกับทาง Facebook ด้วยนะครับ เขาก็เลย ถึงมีอ่าจะมีการ ถ่ายรูปลงไปแล้วก็ไม่ใส่ราคานะครับแล้วก็จะทักแชทกันส่วนตัวเอานะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักเกณฑ์ของโลกโซเชียลนะครับ สำหรับ เกษตรกรนะครับ ที่เป็นคนเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์สายพันธุ์ไก่โดยตรงนะครับ ผมอยากให้รู้ว่านะครับณปัจจุบันนี้นะครับอาชีพ เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงไก่ พื้นเมือง เรียกว่าไก่พื้นเมืองก็ได้นะครับสำหรับไก่ตีนะครับ ก็คือ ต้องทำควบคู่เรียกได้ว่านะครับ เป็นนักธุรกิจออนไลน์ได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับทุกวันนี้นะครับการเข้าถึง ไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อขายกันนะครับ ก็จะผ่านทาง ช่องทางสื่อออนไลน์นะครับใช้ให้เป็นนะครับ ผมพยายามนะครับทำในช่อง เฟซบุ๊กนะครับประวิตร ศรีลาศักดิ์นะครับจะช่วยแนะนำพี่น้องชาวเกษตรกรของเรานะครับ ทุกๆวันนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามนะครับตรงนั้นนะครับประวิตร ศรีลาศักดิ์นะครับทางแอปฟ้านะครับหรือว่า Facebook นะครับ P R A W I T เว้นวรรคนะครับ S R I L A S A K นะครับ ซึ่งนะครับภายในกลุ่ม ของเรา ณตอนนี้นะครับมียันกระทั่ง พี่น้องต่าง ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ พม่านะครับ เมื่อวันก่อนก็ปากีสถานนะครับไม่รู้มาได้ยังไงนะครับก็ อยู่ภายในกลุ่มของเรานะครับ ก็แล้วก็ อิสราเอลก็มีนะครับอินโดไม่แน่ใจนะครับอ๋ออินโดมีมีมีท่านหนึ่งนะครับทักมาหาผมอยู่นะครับ เขาบอกว่าเขาอยากได้ไก่ อายุ เจ็ดแปด เดือนนะครับของอ่าทางอินโดนะครับ จับใจความได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าใช้ภาษาคนละภาษานะครับผมก็ไม่เก่งภาษานะครับเขาอยากได้ไก่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับลอยชนสามกิโลขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กลุ่มทางกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นณปัจจุบันณปัจจุบันนี้ก็เติบโตก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็ อะไรอีกนะ ให้ระวังมิจฉาชีพนะครับ หรือไม่นะครับหรือไม่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับถ้าไปเจอไก่ตัวไหนที่ชื่นชอบแล้วนะครับแต่ว่านะครับก็จะมีการ ให้ผมเป็นตัวกลางให้นะครับประมาณว่านะครับประมาณว่า ชอบไปเห็นไก่ตัวนั้นเห็นรูปแล้วเห็นคลิปแล้วนะครับชอบนะครับก็ทักแอดเข้าไปนะครับแล้วทีนี้พอจะทำการซื้อขายนะครับก็ให้ผมเป็นตัวกลางก็ได้ครับ โดยนะครับผู้ซื้อโอนตังมาฝากผมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผู้ขายส่งไก่ไปให้ผู้ซื้อนะครับ พอไก่ไปถึงผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อยืนยันว่าไก่ถึงแล้วนะครับผมถึงจะโอนตังไปให้ผู้ขายนะครับอย่างนี้จะดีมากนะครับแต่ว่านะครับแต่ว่านะครับก็ต้อง อ่ามีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่า เมื่อเงินเข้าสู่บัญชีของผมนะครับผมต้องจ่ายภาษีนะครับและก็สองอีกเสียเวลานะครับก็ต้อง มี ค่าใช้จ่ายอีกนิดนึงนะครับไม่เยอะนะครับคิดว่าจะไม่เยอะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เราพูดถึงไก่ชน คู่ เกษตรอีสานแล้วก็ทอฝันฟาร์ม อ่ะอันนั้นถือว่าจบไปนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นอ่า สามารถติดตามได้ ในช่องทางของทางกลุ่ม คนปั้นไก่แล้วก็กลุ่มซื้อขายเออโชว์ซื้อขายประมูลไก่เยีย ไก่พม่าไก่เชิงไทยทุกสายพันธุ์นะครับ ชื่อกลุ่มนะครับ ก็ทั้งสองกลุ่มนะครับเดี๋ยวจะแชร์แชร์แชร์อ่าเป็นไลฟ์สดให้ดูได้ชมกันทั้งทั้งทั้งกลุ่มนั้นนะครับ และก็หลังจากจบเกมนะครับทางผมอ่าผู้เป็นแอดมินนะครับก็ต้องขอลบคลิปออก ทันทีนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันผิดกฎนะครับ ผิดกฎนะครับ ถึงได้เอาไปทำไว้ในกลุ่มนะครับ ถ้าขึ้นตรงหน้าโปรไฟล์จะไม่ได้เลยนะครับ ถึงกับบินเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดเหลืองอยู่สี่คลิป <laughs> นะครับ ซึ่งทางระบบได้ลบออกให้นะครับ ลบออกให้นะครับ วันนั้น วันนั้นจะเป็นการแชร์ของอ่าสนามเทพประธานนะครับ สองยกนะครับ ผมลืมลบออกนะครับ ทาง ทางระบบ เอ ไอ เขาตรวจสอบเจอนะครับ เขาก็เลยลบให้นะครับ ก็โดนติดเหลืองติดสแปมไปนะครับ เป็นสแปมไปนะครับ อีกอันนึง อีก อีกสองอันนะครับ โดน ระบบ เอ ไอ ตรวจจับนะครับ ว่าอันส่อไปถึงความรุนแรงนะครับ ก่อให้เกิดอาชญากรรมนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ขำฟันตัวเองนะครับ <laughs> โอ้ยิ่งหัวเราะยิ่งโอ้ เออเห็นฟันตัวเองแล้วก็นึกถึงพ่อนะครับทำให้ถึงนึกถึงพ่อ มันเป็นเล่มเดียวกันที่พ่อผมก็ซี่นี้นะ เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ซี่นี้แหละหลุดแล้วพ่อผมก็ประมาณสี่สิบกว่านะช่วงช่วงฟันซี่นี้ของแกหลุดนะ แต่ตอนนี้แกเสียไปแล้วนะครับ มันจะเป็นฟันเขี้ยวนะ มันจะยื่นยื่นออกมานะตรงเนี้ย แล้วเวลากินอะไรนะมันมันก็จะก็จะทบกระทบซี่นี้ก่อนนะครับ มันก็เลยทำให้มันโยกนะครับ แล้วมันก็หลุดไปนะครับ <laughs> โอ้ แล้วแล้วก็ฝากฝาก ฝากถามหน่อยนะครับ ใครเคยเอ่อใช้บริการทำฟันปลอมนะครับ มูลมูลค่าเท่าไหร่นะครับ <laughs> คนปั้นไก่รู้สึกเขินอยู่ครับ <laughs> อ่าจะก็จะพูดเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็เอ่อวันวันนี้นะครับจะก็จะขออ่าสอดแทรกสอดแทรก เรื่องการปั้นไก่นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ดูนิสัยของไก่นะครับ เพราะว่าไก่แต่ละตัวนะครับ ไก่แต่ละตัวเวลาเลี้ยงออกชนนะครับ เวลาเลี้ยงออกชน ซึ่งไก่แต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมเคยเลี้ยง เคยจับ เคยลูบ เคยบาย เคยคลำมานะครับ นิสัยของไก่แต่ละตัวนะครับ ให้สังเกตนะครับ ผู้เลี้ยงนะครับ บางตัวก็เคลียคุยเขี่ยนะครับ บางตัวก็จะอยู่นิ่งๆ บางตัวนี่ อ่า โดดกล่องโดดท่อนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะครับ บางตัวก็ยืนนิ่งนะครับ ต้องมีเทคนิคนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ มีเทคหาเทคนิคช่วยได้ อ่ะ วันนี้จะบอกเทคนิค อ่า การโดดท่อนะครับ การโดดท่อสำหรับไก่ตัวที่ไม่ยอมกระกระโดดนะครับ ก็จะมีไม้อันนั้นนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกนะครับ พันตรงปลายนะครับ แล้วก็เอาถุงถุงพลาสติกนะครับ อ่า แล้วก็ใช้เทปพันเดือยไก่นั่นแหละครับ พัน ติดกับไม้ไผ่นะครับ มันก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ นั่นก็ช่วยได้นะครับ หรือบางอีกอีก อ่าตัวที่ไม่ยอมโดดจริงๆนะครับ ก็มีอีกนะครับ มีอีก ตัวที่มึนตัวที่อึนนี่ก็มีอีกนะครับ ไม่ยอมออกกำลังกายนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ เอาไก่ตัวเมียนะครับ มาครอบสุ่มไว้ข้างนอกนะครับ ครอบสุ่มไว้ข้างนอกนะครับ พอเขาได้ยินเสียงไก่ตัวเมียนะครับ ไม่ว่าคนไม่ว่าไก่นะครับ จะ จะกระโดดพุ่งทะยานออกมาเลยนะครับ นี่ ได้แล้ววิธีโดดท่อบอกแล้วนะ บอกแล้วนะ วิธีโดดท่อโดดกล่องนะครับ ก็ สำหรับตัวไหนที่ไม่ยอมโดดนะครับ ก็เอาไก่ตัวเมียนะมาครอบสุ่มครอบสุ่มไว้ข้างๆเลยนะครับ พอเขาได้ได้ยินได้เห็นไก่ตัวเมียเขาก็จะพยายามกระโดด ออกมานะครับ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่แป๊บเดียวนะครับ นะครับนะรู้แล้วรู้แล้วได้เทคนิคตัวนี้ไปแล้วคุ้มค่ามากที่เข้ามาดูคลิปนี้ <laughs> นะครับนะครับ หลังจากเอาไม้เขี่ยแล้วมันก็ไม่ยังไงมันก็ไม่กระโดดนะครับ ไก่บางตัวนะครับ ซึ่งนิสัยของไก่แต่แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ พอเลี้ยงไก่นะครับ ผมพยายามให้แนะนำว่านะครับ เลี้ยงให้ได้เลี้ยงให้ถึงนะครับ แล้วก็ ทำให้เขาคุ้นชินกับ คนเลี้ยงมากที่สุดนะครับ ทำให้ เขารักคนเลี้ยงนะครับ ไก่นี่จะเป็นสัตว์ที่รักเจ้าของมากนะครับ คนเลี้ยงนะครับ อย่าเวลา บางท่านนะครับ ไก่ไปจิกแขนตัวเองนะครับ ก็ เอามือไปบีบคอไปคั้นคอไก่นะครับ พอเอาไก่ไปไปลงสนามจริงนะครับ มันเคยมีนะครับ แค่ไก่มองเห็นหน้าไอ้ คนเลี้ยงมือน้ำมัน <laughs> มันก็ร้องแหกปากวิ่งแล้วครับ มันกลัวคน <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ใกล้จะ พอแล้วแหละ ยาวพอแล้วแหละ <laughs> นะครับ ก็ เอ่อเอาไว้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะทำคลิปออกมา ทักทายเพื่อนพี่น้องเรื่อยๆทุกวันนะครับ แต่ ทำถ้าวันไหนไม่ได้เห็นคลิปก็แสดงว่าวันนั้นไม่ว่างหรือไม่ก็เมานะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การ โม้ของคนปั้นไก่นะครับ ก็ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอจบการโม้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ หลังจากชมคลิปจบนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ ไม่เข้าไม่เข้าใจอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งตรงรูปกระ กระดิ่งนะครับ อย่าไปกดแล้วอย่าไปกดอีกนะครับ เพราะว่ามันจะกดอีกมันจะเลิกติดตามนะครับ ถ้าถูกใจมากๆนะครับ ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้คนปั้นไก่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ